ครับ หลังจากพายุนะครับโมดุล นะครับกำลังจะพาดผ่านไปนะครับเราก็มาดูร่องน้ำนะครับว่า เราจะทำกระชัง ในในบ่อของเรานะครับควรจะใช้กระชัง ที่มีทุ่นลอยหรือกระชัง แบบไหนนะครับ บ่อของเรานะครับเราจะรู้นะครับว่าระดับน้ำขึ้นสูงสุดอยู่เกณฑ์ไหนนะครับแล้วก็ เราจะเลี้ยงสัตว์ประเภทไหนกุ้ง หอย ปลาปูกบอะไรนะครับเราเราจะเราจะรู้นะครับแล้วก็ทำกระชังให้เหมาะกับสัตว์เรานะครับ และการควบคุมระดับน้ำนะครับ <laughs> คือนี่นะครับถ้าถ้าน้ำมันจะมาเส้นนี้ใช่ไหมของผมนะสมมตินะจะมาเส้นนี้ ถ้าผมจะเอาไปลงบ่อ ผมก็จะปล่อยไปสร้างเส้นนี้ ลงบ่อโน่นเลยนะครับเห็นไหม นะครับคือถ้าระดับน้ำเราได้แล้วนะครับผมก็จะมา เอาออกแล้วคันนี้ ไปทางนี้แล้วครับเพราะว่ามันจะไปลงทุ่งนาเขาเลยนะครับแล้วก็ลงห้วยไปเลย คันดินตรงนี้ก็จะขยับมาตรงนี้นะครับเพื่อ น้ำที่มาตรง ถนนนี่นะครับจะได้ลงไปทางนี้ซะไม่ลงสระลงเฉพาะน้ำฝนที่ตก ก็จะลงไม่มากเท่าไหร่นะครับตามปริมาณที่เราควบคุมได้นะครับบ่อเราเราจะรู้นะครับว่า เกณฑ์น้ำจะอยู่ตรงไหนจะเอาลงเอาออกตรงไหนนะครับเอาแล้วคราวนี้มาดูกระชังกันว่าผมใช้กระชังยังไงนะครับผมใช้ กระชังแบบไหนครับ ครับนี่ปริมาณน้ำในบ่อนะครับ คือในบ่อนี้จะมีปลาสวาย ปลาดุกแล้วก็ปลาขาว หอยเชอรี่ นะครับ กบก็จะมาเองนะครับนี่นี่ก็มีกรอบบ่อก็จะปลูกแต่คงตะไคร้ขอบ และที่ประเด็นสำคัญคือกระชังนะครับกระชังนี้ผมทำเพื่อเลี้ยงกุ้งฝอยเนาะ หลายคนบอกว่าทำทุ่นลอยกระชังทุ่นลอยอย่างดีนะมีปัญหาเรื่องกุ้งตายนะผม เพราะผมรู้ว่าระดับน้ำผมจะอยู่แค่ไหนนะครับนะเห็นไหมเห็นท่อระบายน้ำไหมนะนะพอน้ำได้ระดับนะครับมันจะออก ตรงท่อนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่น้ำเข้าเราก็คุมได้แล้วใช่ไหมเราก็รู้อยู่ว่าจะเอาเข้าประมาณขนาดไหน เอ่อถ้าเลี้ยงกุ้งนะครับ น้ำยังมาเติมได้อีกนะครับแต่ถ้าเลี้ยงปลาดุกนะครับ ถ้าขนาดนี้นะครับปลาดุกน่าจะกระโดดออก ได้นะครับ <laughs> ถ้าเป็น กบเป็นอะไรนะครับก็น่าจะกระโดดได้อยู่นะแต่นี่กุ้งฝอยนะครับ ถ้าน้ำลงอีก ก็ยังจะได้อยู่นะครับ พอลงก็ไม่ไปไหนไหมก็ไปในบ่อเรานี่ไหม ออกไปข้างนอกมันยิ่งจะโตเร็วด้วย <laughs> ไม่ซีเรียสอะไรมากมายแต่กุ้งฝอยนี่ไม่ออกแน่นอนนะไม่ออกแน่นอนนะครับ พอดีปล่อยช่วงก่อนจะเข้าหน้าฝนพอดีนะครับปล่อยไม่เยอะนะประมาณสัก ไม่ถึงร้อยตัวได้กุ้งฝอยสองบ่อสองกระชังเนี่ยนะครับ ผมทำกระชังแบบว่าเอาลงพื้นเลยนะครับอากาศร้อนๆช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้าฝนเมื่อกี้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องกุ้งตายนะครับแล้วคราวนี้จะลองดูว่า หลังปีใหม่ จะลองยกกระชังขึ้นดูว่ากุ้งฝอย จะขยายพันธุ์เยอะไหมนะครับ เพราะว่าในบ่อนี้นะครับผมมาลงแค่หยิบมือนะครับไม่ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบตัวนะเห็น มาลงไปในบ่อนะครับ แล้วคราวนี้ก็ใส่ลูกชายมันใส่ใส่ตุ้มนะ มันก็ได้กินอยู่ไหมเออมันขยายขยายพันธุ์ไว้เยอะนะกุ้งฝอยนะครับแล้วแล้วคราวนี้ก็ เรารอดูครับช่วงเอ่อ น่าจะเป็นหลังปีใหม่จะยกกระชังลองดูนะครับว่าเป็นคือเราคำนึงว่าเราจะเลี้ยงสัตว์ประเภทไหนถ้าถ้ามันตัวเล็กอย่างกุ้งฝอยใช่ไหมมันจะทนอากาศร้อนไม่ได้ถ้าอากาศร้อนนะครับผิวน้ำมันก็จะร้อน ผมก็เลยเอากระชังนี้เอาเอาหินถ่วงก้นกระชังลงไปถึงพื้นเลยนะครับเพราะกระชังผม ไม่น่าจะน้ำท่วมนะเพราะว่าผมคุมระดับน้ำได้ เจ้าของบ่อนะครับก็ก็จะรู้ว่าน้ำมันจะลงยังไงออกยังไงนะครับแค่ไหน นะครับยกขอบกระชังให้มันเพราะกระชังมันตั้งสามเมตรไหม <laughs> ไม่ใช่กว้างนะไม่ใช่ยาวนะครับยาวนี่ก็สามเมตรอยู่นะแล้วก็ลึกมาอีกสองเมตรครึ่งแหม ลึกนะครับนี่นี่จนถึงพื้นเลยนะ ครับเอาเลี้ยงเลี้ยงอะไรเราก็คำนึงด้วยนะหมายความว่าถ้าปลาดุกมันตัวใหญ่แล้วนะครับ อันนี้กระโดดแน่นอนนะครับกระโดดแน่นอนก็ยกถ้าใช้ทุ่นลอยได้ก็จะดี นะครับถ้าเป็นปลาดุกนะครับเพราะว่ามันจะมันจะรักษาระดับปลาดุกไม่กระโดดออกมาข้างนอกนะครับ แต่ถ้าเป็นสัตว์ตัวเล็กๆอย่างกุ้งฝอยอะไรพวกนี้นะครับ คงไม่กระโดดไม่ใช่คงไม่กระโดดแล้วไม่กระโดดแน่นอนนะครับเพราะกระโดดไม่ออกแน่นอนนะครับ ก็ดูว่า เลือกใช้นะไม่ใช่ตามเขาเลยนะไม่ใช่ตามเขาเลยเห็นเขาเพราะว่าใช้ทุ่นลอยที่มัน ก็มันก็คือจะเหมาะกับสัตว์ที่ที่เราเราคิดว่าเราจะเลี้ยงนะครับถ้าปลาดุกอย่างนี้เนี่ยกระโดดออกแน่นอนใช่ไหม ปลาดุกโตนะออกแน่นอนแต่ถ้าปลาดุกเล็กไม่ออกแล้ว <laughs> ถ้าปลาดุกเราปล่อยใหม่จะอนุบาลนี่ไม่ออกนะครับแต่แต่ถ้าเป็นปลาดุกใหญ่กระโดดออกแน่นอนนะครับ ก็เลือกนะครับเลือกให้ให้มันเหมาะกับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเพราะว่าน้ำในบ่อของเราเนี่ยยังไงก็ เราก็สามารถควบคุมได้อยู่แล้วนะครับ ก็เราจะรู้ว่าน้ำมันจะเข้าบ่อทางไหนจะออกทางไหนนะจะจะปรับพอดีนะเผื่อไว้หน่อยนะเผื่อไว้หน่อย เอาฝากไว้แง่คิดครับถ้าทำเกษตรมันลำบากลำบนนะก็อย่าทำไปทำงานออฟฟิศนะครับทำเกษตรคือให้เราอยู่สุขสบายใจสบายอกสบายใจอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขไม่ได้บ่นให้กันนะ กูบอกแล้วจะเห็ดกับทุนยังที่ <laughs> ทั้งไปเห็ดสูงสูงเดี๋ยว <laughs> ทะเลาะกันเปล่าๆผัวกับเมียนะไม่มีความสุขนะครับทำให้มีความสุขอยู่แบบนี้มีความสุขดีครับฝนตกผมก็นอนเฉย ตื่นเช้าผมก็มาดูมันพอดีเลยไหมเอาฝากไว้เป็นแง่คิดครับกับคนมหาสารคามอำเภอกุดรัง